รายการบอล เจ็ดสิบเก้า นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวมอดไททันทะลุกำแพงกัน สัก อ๋อเรามาดูกันเลยนะครับ ชิปีชิปี สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากให้กดไลค์ และกด Subscribe ให้ด้วยครับที่ข้างล่างข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับ นะครับ นะครับ อยากดูไหมครับ ถ้าไม่อยากดู โอเคครับ สวัสดีครับ ลาไปก่อนทุย แรงทุยแรงๆครับเอาลองดูกันเลยนะครับ ว่าไททัน แป๊บนึงครับ ฉัน ไม่เห็น จัดเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราคลิกเอาถือดาบแล้วคลิกไปที่พื้นครับ มันจะมีอะไรครับ เลือดตรงนี้ มันหายไปก็คลิกไปที่นะครับ เห็นไหมครับจะเปลี่ยนสกินให้เราด้วยนะครับ ครับ ตอนแรกธงชาติไทยตรงนี้นะครับตรงน้ำ ตอนนี้ผมมีแล้วครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ไททันแกตายตาย ฆ่าไททันนะครับ ฟันตาย ตาย ตัวนี้จะตายแน่อย่า อย่า อย่าอย่า ตาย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  เอือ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  ตายเลยบ้า จุดจุดจุด ตาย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 เอ้ยตายแล้ว เราจะเสกเสกเสก ไม่เอ้ยเอาขวานทำไม ผมไม่อยากได้ขวานเลย เดี๋ยว ทำไมอ่ะแหลกแหลก เอาวุธก่อน เป็นอันนี้วะ ไม่อะ ที่อยู่ที่งาน ไม่เป็นไรเรามาดูวิธีการลงก่อนดีกว่า นี่นะครับ แรกครับให้คุณออก เกมม็อบ นี่ ไม่ เดี๋ยวก็จะเจอกันโอเค เข้าที่ เห็นนะนี้ กดที่แจบกดล่างสุดครับ ลงมาครับ กดอันนี้ครับ
ไอ้บอย
นี่ครับ
ฉันไปกับแม่ตุน เราหนักหน่อยมีแค่นี้นะ
นี่ครับ แล้วก็กด นี่ครับ ครับอันแรกครับ คลิกกดที่ กดลงไปก่อน